Drop D คืออะไร ตั้งสายยังไง เล่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปคุยเรื่อง drop D กันครับ สวัสดีครับคุณกบสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบ
สวัสดีครับ เรื่องของเรื่องคือนัดมาจะถ่ายผ่าเพลงผมก็เลยแกะเพลง
ครับ
Bra Branner มาแล้วก็เจอว่า
ครับ
Bra Branner จูน drop D เป็นหลัก
<laughs> ใช่ครับ
ก็แล้วก็เจอว่าเฮ้ย drop D ที่คุณกบเล่นกับ Bra Branner มันมีอะไรที่ผมไม่เคยเล่นเยอะมากเลย ผมเคย drop D นะ แต่ drop แบบเพลงเล่นอยู่ไม่กี่เพลงออสซี่ไอแบบ ก็คือเล่นแบบ basic power chord อะ หรือแบบ
จริงๆผมก็ไม่มีไม่จริงก็ผมก็ไม่มีอะไรเยอะมากครับ
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันมีเยอะกว่าผมไง ผมก็เลยแบบโอ้ยงั้นเรามาคุยกันเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วย
<laughs> ครับ
อันดับแรกเลยครับ drop D นี่คืออะไรครับ
ครับ พูดแบบง่ายๆก็คือตั้งสาย6ให้เป็นเสียงดีครับนอกนั้นก็ปกติเหมือนเดิม
งั้นไล่6สายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะเป็น6สายก็จะเป็น D A D G B E
ก็คือ standard tuning แต่ว่าเอาสาย6ลงไปถึงเสียง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ drop D มันเป็นยังไงครับ
มันเกิด D 2ตัว
เป็น octave
D octave คือมี D ที่เป็นสาย6กับ D ที่เป็น สายเปล่าสาย4ใช่ครับพอเวลาเราเล่น
สายเปล่าสายสี่
power chord จากเมื่อก่อนเราเล่น D อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะเล่น power chord โดยการที่เราจับ อย่างนี้เลยปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยถ้าเราเล่นคอร์ดแค่6 5 4เราก็จะ
ก็เป็น D A D
ใช่ก็จะเป็น D A D นั่นแหละแค่นี้ผมรู้สึกว่าอย่างตอนแรกที่ได้ยินอ่ะมันเฮ้ยมันคือเสียงอะไรวะมันจะเป็น7สายมันก็ไม่ใช่
คือมันต่ำแต่มันมีมากกว่าต่ำเพราะมันมี
มันต่ำแต่มัน ใช่ครับ
harmonic ของอย่างที่คุณกบบอกมันมี A เป็นคู่5แล้วก็ D เป็น
ใช่แล้วก็มี
octave
D เป็น octave
เราจะได้ยิน sub harmonic ที่มันม้วนต่ำลงไปอีก
ใช่เพราะอย่างถ้าเห็นคนสังเกตคนที่ drop D ปุ๊บมันต้องมาละ เพราะผมรู้สึกว่ามันได้ low ได้ low D อ่ะพอมันได้ low ผมว่ามันอารมณ์เดียวกับคนที่เล่นเบส5สายแล้วมี
โน้ตต่ำๆที่มันแบบ
โน้ตต่ำๆพอมาเล่นคู่กันแล้วมันเป็นตึ้งอืดตึ้งอืดอะไรอย่างนี้มันก็เลย
กระหึ่มอ่ะ
อาจจะสร้างความรู้สึกแบบนั้น
เริ่มรู้จัก drop D ได้ยังไงครับ
ก็ผมว่าร้อยทั้งร้อยของ <laughs> เกือบร้อยแล้วกันของเราก็น่าจะยุค nu metal เนี่ยแหละเป็นยุคที่เล่น drop D กันแบบหลายวงมากแต่ในยุคนั้นเขาก็จะเป็น Drop D แต่เป็น C sharp เพราะว่า
เขาจะเรียกว่า drop C sharp
drop C sharp
คือถ้ามีคำว่า drop ปุ๊บเนี่ยก็คือจูนสาย 6 ลงไปจากสายอื่นเสียงหนึ่ง
อันนี้เป็นความเข้าใจพื้นฐาน standard ทั่วไป
เด็กๆผมงงมากนะครับ drop C sharp หมายความว่าจูนเป็น E flat ก่อน แล้วก็ drop สาย 6 ลงไปเสียงหนึ่งมันก็จะเป็น
ใช่ครับ
D flat หรือ C sharp อันนี้ก็คือ drop C sharp
ถ้าในยุคนั้นก็ง่ายๆก็ limp bizkit
ก็จูนแบบนี้
ใช่พวกแบบอย่างอะไรนะ อย่าง Rollin' Take a Look Around พวกนี้ก็จะเป็น C sharp เป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับ
หรือถ้าคนไทยก็ Big Ass ครับ
Big Ass
แน่นอนเลย แน่นอน
Silly Fools ผมรู้สึกว่ามีบางเพลง
ใช่เพราะว่าพี่ต้นเขาก็จะเป็นเพราะว่าพี่ต้นเขาตั้ง
ผมเห็นเหมือนเห็นพี่ต้นเล่นอยู่
E flat อยู่แล้ว ตั้งเป็น E flat แล้วก็
เล่นเป็น drop C sharp
กลายเป็น drop C sharp
ซึ่งไอ้ drop อันเนี้ยครับ พอมันผ่านยุคสมัยไปมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆ ผมเจอมีทั้ง
<laughs> จริง
drop C drop B หรือลงไปถึง drop A ก็มี drop A นี่แทบจะเหมือนเป็น 7 สาย ซึ่งอันนี้ก็เราต้องใส่สายให้มันเหมาะสมด้วยเนาะ
ใช่ครับอย่างแค่อย่างสมัยก่อนอย่าง korn เนี่ยเราฟัง เราก็รู้สึกว่าต่ำแล้วนะแต่ไปด้วยความที่อ๋อจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่ำอะไรนะมันก็คือ7สายปกติ7สายเป็นสาย B
ใช่เขา drop เป็น A
เขาก็ drop เป็น A แล้วก็ที่เหลือก็
เพราะจริงๆวิธีตั้งสายของ
ลงกันมาตามกัน
korn ที่เป็น drop A เนี่ย มันก็เป็นไอเดียเดียวกับ drop D คือ drop สายต่ำสุดจาก
ใช่ drop สายต่ำสุดใช่มันเป็นไอเดียเดียวกันเด๊ะๆเลยเพียงแค่สมัยนั้นแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
B ลงไปเป็น A นะครับ เพราะถ้าเกิดเราได้ยินคำว่า drop เมื่อไหร่ หมายความว่าสาย 6อ่ะจะต่ำกว่าปกติลงไปหนึ่งเสียง จากนั้นเป็นโน้ตอะไรที่บอกก็คือโน้ตสาย 6 เป็นโน้ตนั้น
อ่าใช่ครับ
ถ้า drop C ก็คือสาย 6 เป็น C ที่เหลือจะเป็น
ใช่
standard D
อ่าใช่ใช่ช่วยมาทำไปหนึ่งเสียง
จูนเหมือนธรรมดาลงไปหนึ่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรื่องไงผมคิดจะทำเรื่องนี้อยู่นะ เรื่องสารานุกรมการตั้งสาย guitar เดี๋ยวขอเวลาหาข้อมูลนิดนึง
อันนี้ต้องมีอีกภาคต้องมีอีกภาคหนึ่งต่อมา
ใช่ใช่มันก็จะต้องมีเรื่องของไอ้เรื่องสายเรื่อง setup อะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแล้วกัน วันนี้เราคุยกันแค่เรื่อง drop D ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเจอตอนแรกงงไหมครับ แกะได้ไหม
มาสัมผัสดีแบบเต็มๆก็คือเพราะว่าตอนนั้นต้องไปเล่น
ครับ
paparoach ครับ เป็น
ก็จะมีไอ้เพลงเพราะเขาเติมดีเนาะ
paparoach ใช่เขา drop D แต่ว่า
Last Resort
ใช่ร้านรีสอร์ทเดี๋ยวเป็น drop D เป็นเลยนะ อ๋อลืมเมื่อกี้เล่น7สายอยู่นี่เป็น6แล้ว
เออ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับประมาณอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ
อ่า อ่า แล้วก็มี riff ที่เหมือนเป็นสายแฟต
หรือว่าไม่อ๋อถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็นคีย์ E มั้งหรืออะไร
อ่า อ่า
อ่า แต่ว่าของ paparoach เนี่ยเขา drop D ครับแต่เขาเหมือนกับว่าผมเคยไปฟังสัมภาษณ์
ครับ
เขาบอกเขาอยากได้ octave อะไรที่มันประหลาดขึ้นเขาก็เลยเหมือนจับเป็น
อ๋อ อ่า
เพื่อเพิ่มโน้ตตัวนี้มา
อ๋อ อ่า
เขาก็เลยกลายเป็น
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้ guitar 7สาย เขาอยากใช้
อ่า
guitar 6สายแต่เขาอยากได้
subharmonic แบบ นั้นอ่ะ
sub harmonic เหมือนกัน
วันที่คุณกบเล่นเมื่อกี้มันก็คือเหมือนอย่างนี้ถูกไหม
ผมก็เลยแบบตกใจงง ใช่ใช่
แทนที่จะเป็น E power chord อย่างเงี้ยซึ่งมันมี
ใช่
E B E
ใช่เขาก็เหมือน invert เขาเรียกนะ invert กลับมา
เอา โน้ตตัวบนเป็นตัว B
ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราจับตั้งเป็น drop ไม่ standard จับแบบนี้ก็ได้แต่อันเนี้ยมันก็คง
ใช่ เขาเป็น drop D
เขาชอบเสียงแบบนี้มั้ง
ใช่ผมว่า taste ของการใช่ถูก
เพราะว่าสายหกมันย้วย สายหกมันจะเนี่ยมันจะมีการเนี่ยครับ เขาเรียกโดรนอะแกว่งอะ
อ่าใช่
พอไอ้แบบเนี้ยมันก็เลยได้เสียงแบบที่นึงแบบ
ใช่มันเป็นเสียงต่ำที่แบบเออฟังครั้งแรก
ย้วยย้วยแกว่งแกว่ง
ฟังครั้งแรกผมแก่ก็แบบมันเล่นอะไรตรงไหนวะ เพราะว่าตอนนั้นในหัวเรารู้แค่ว่ามัน
อ่า
drop D แต่เอ้าทำไมมันมีเสียงแบบ มันเสียงอะไรวะ
แกว่งอะ
ใช่จนมา
มันมี subharmonic แล้วก็ความแกว่งของโน้ตที่ไม่เหมือน standard เพราะเคส paparoach ได้ชัดเลยเพราะว่าถ้าจูน E อ่ะสมมติผมจูน E
อ่า
เรามากันเลย
แล้วเสียงอะไรครับนั่นอ่ะ
อ่ะถ้าผมจูน E อ่ะมันจะคือมันคือขอนี้ เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน แต่มันก็จะไม่ได้
อ่ะ
ความ low ในแบบนั้นพอแต่เขา
เทียบ
drop D เข้าไปปุ๊บ
อ่ะ มันก็จะเป็น
เนี่ยมันได้ low ที่มันแบบเออฟังแล้วมันฮึกเหิมจริงนะ ผมว่าเออมันก็เลยเป็นไอเดียที่เราเออพอมาเจอ drop D แล้วมาเจอนี้เราก็เลยกลายเป็นเฮ้ย drop D มันเล่นอะไรสนุกได้
มันมีอะไรบ้างกว่าเรื่องของการโน้ตต่ำ
ใช่ มันเหมือนเราพลิกแพลงในตัวโน้ต
ได้
ได้โดยที่เราไม่ต้อง คิดทฤษฎีอะไรแบบลึกซึ้ง
ก็คือเราก็แค่หาเสียงส่วนวิธีเล่นแต่ว่านอกจากเรื่อง
ใช่
fingering ที่เล่นได้แล้วโทนมันไม่เหมือนกัน character ไม่เหมือนกัน
ใช่โทน มันเป็นอีกแบบหนึ่งเจ็ดสายมันก็
ครับ อีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้โทนแบบนี้ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ที่ผมไปนั่งดู Bra Branner มาคุณกบจะทำพวก guitar playthrough เยอะ ใช่ไหมใน YouTube ผมชอบไปดู
จริงๆจริงๆเรื่องของเรื่องก็ทำให้กันลืมตัวเอง
เนี่ยครับผมก็เลยได้ผมก็ไปดูแล้วมันมีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่างนี้ถามอย่างนี้ก่อนว่า เวลาพอเล่น drop D อะในเรื่องแค่ rhythm อย่างเดียวอะ
ครับ
คอร์ดมันก็จะมีสีสันอะไรได้มากกว่าการเล่น E แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีตัวอย่างอะไรให้ดูสัก 4-5 อย่างได้ไหมครับ
อย่างเมื่อกี้พอพูดถึงไอ้paparoach ใช่ไหมครับผมก็ได้เอามาใช้ในแอบเอามาใช้ในคืนก่อนเกิดเหตุ มันจะมีท่อนก่อนโซโล่มันจะเป็นคอร์ด B ผมก็เลยมาใช้วิธีของ paparoach เล่น เราก็จะได้อีกแบบหนึ่ง เนี่ยมันได้ mood อีกแบบหนึ่งไปคนละแบบเลยถ้าเราเล่นปกติ B หรือเราจะเล่น B ในแบบ drop D ธรรมดา มันก็จะได้โทนเนี้ย แต่พอเราเล่นแบบนี้เราจะกลายเป็น ผมรู้สึกมันได้ความกว้างของโน้ตขึ้นมาทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร
อืม
เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย มันก็เลยกลายเป็น อะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วนอกจากนั้นมันจะมีอย่างพวกแบบสมมติผมจะเห็น drop D ชอบเล่นอะไรกันประมาณนี้แบบเหมือนแบบมีเติมอ่ะ
อ๋อ เอออันนี้ต้องให้อาจารย์พีทพูดในแง่ของทฤษฎี
แต่คุณกบลองเล่นอะไรให้ดูหน่อยไหมผมเห็นในเพลงของ Bra Branner มีเล่นอะไรประมาณนี้อยู่
<laughs> อย่างสมมุติว่าอะไรดี จริงๆแล้วมันมีเพลงชื่อสั่นครับจริงๆแล้วถ้าเกิด เล่นธรรมดามันจะเป็นแค่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาเล่น D นี้ด้วยมันจะกลายเป็น อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดอันนี้เรามองว่ามันคือ D เนาะ
ใช่
อันนี้มี add nine
add nine มาใช่
ใช่ไหมแล้วมี major 7
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณกบคือเบิ้ล octave low E D เข้าไป
มันเหมือนจะมี D วิ่งอยู่ตลอดเวลา
ก็มันเหมือนเราจะทำได้ถ้าจูน E ก็ต้องเป็นคอร์ด D E เท่านั้น
มันก็จะไม่มีนิ้ว
ครับ
ต่ำให้เล่น
แล้วก็ที่เห็นถัดมาอันนี้คือ G ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้อธิบายเพิ่มแล้วกันคือพอ G เราเคยจับแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
สาย6มันติดลบไป2อ่ะ
ใช่
สองครึ่งเสียงก็ต้องเลื่อนมามันเพราะว่าคอร์ด drop D ก็จะเป็นนิ้วเดียวกันตอนเด็กผมงงมากเห็นคนเล่น
มันเล่นง่ายมากเลย
นิ้วเดียว เล่นอะไรวะอะไรเงี้ยมารู้จัก drop D แล้วก็ที่เมื่อกี้ก็คือมีเติมอันนี้เข้ามา อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือตัว A ก็เป็น G 9
ใช่
แล้วก็ เติมตัว3อ่ะตัวก็มันก็เลยทำให้มันเล่นง่ายเนาะ
ใช่มันกลายเป็นถ้าเราไม่ drop เราจะกลายเป็นเรา
โอ้ใช่ถ้าไม่ drop เนี่ยถ้าไม่ drop เนี่ยได้นะครับแต่ ไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่พอมันกลายเป็น drop D มันทำให้เราเล่นพวก แล้วผมรู้สึกว่าพอเล่นอย่างเงี้ยแล้วพอมันเป็น drop D อ่ะเราได้โทน แล้วก็อิทธิพล drop D ที่หนักๆสำหรับผมบางทีก็ตอนน่าจะเป็น Creed น่าจะใช่ไหม
แต่ Creed นั่น drop มากกว่า D ด้วยนะ
ใช่แต่ว่าเขาเรียกนะ ลักษณะใช่ไหมลักษณะมันก็จะเป็นแบบพวกนี้
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันอย่างที่บอกมันจะมีความแกว่งของเสียงอะที่มันแบบไม่ใช่พอสายตึงอะโน้ตมันจะนิ่ง
ใช่มันจะนิ่ง
พอสายมันย้วยมันจะมีความ
แต่อันนี้ต้องบอกว่าต้องยกความดีความชอบให้มือ set up ช่าง set up นะเพราะว่าถ้าช่าง
ครับ
set up เซตไม่ดีนี่โอ้โหดีเรานี่จะแบบ
จะแกว่งมาก
จะแกว่งจนแบบ
ฮะ
น่าเกลียดเลยใช่เพี้ยน
เพราะฉะนั้นคือ drop D อยากให้ได้ character ที่มันแกว่งแบบนี้ก็ต้อง set up guitar ให้มันเหมาะสมคือมันจะมีจุดที่แบบ อยู่ระหว่าง แกว่งพอดี
ใช่แกว่งแล้วเพี้ยน
นะครับ แล้วถ้ามันเลยไปหน่อยมันจะแกว่งแล้วเพี้ยน
ผมว่า drop D เนี่ยมันจะเล่นสนุกถ้าเซตคน set up แล้วดีแล้วมันมีความเด้งของสายหกที่ drop D มาเล่นกับมือผมทุกครั้งที่เวลา set up guitar เสร็จพอช่างส่งมาผมมักจะ เราต้องเล่นลูกนี้โดยความรู้สึกที่แบบเฮ้ย
มันเด้ง
มันเด้งกลับมาหามือ
เพราะว่า มือเราต้องการ rebound ด้วยจากสายเด้งไม่งั้นมันจะสะบัดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
drop D เดี๋ยวไว้ผม
ใช่อันนี้น่าจะมีตอนน่าจะเป็นอาจารย์พี่น่าจะเปิดอีกตอนนึงได้
set up เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ผมมี guitar set drop D เดี๋ยวไปคุยกับช่างมาอีกรอบนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวรายละเอียด drop D ที่เจาะลึกกว่านี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในผ่าเพลงแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็เลยชวนอาจารย์กบคุณกบมาคุยเรื่อง
ครับ <laughs>
drop D ซะหน่อยผมว่ามันเจ๋งดีว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนเราอาจจะคุ้นเคยแล้วบางคนอาจจะไม่คุ้นเคย
ใช่
ผมคุ้นเคยกับมันประมาณนึงแต่ไม่เคยมานั่งใส่ใจรายละเอียดกับมันไม่เคยมานั่งแบบคุยกันแบบเนี้ยมัน
เพราะว่า บางคนชอบคิดแค่ว่า drop D มันเฮ้ยมันทำให้ดูเล่นง่ายคือแบบมันนิ้วเดียวแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยผมพอเล่นไปเหมือนตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละคิดงั้นว่ามันช่วยให้คอร์ดบางแต่ว่าอย่างบางเพลงที่ถูกดีไซน์มาไม่ใช่
อืม
drop D อ่ะไป drop D เล่นมันก็มันไม่ได้อ่ะมัน
อ่า มันไม่ได้ เพราะสุดท้ายมันผมว่ามันก็เหมือนเทคนิคอื่นๆเลยคือ เราควรจะเล่นได้ทั้งหมดไม่ว่าจะจูน E หรือจูน D แล้วสุดท้ายเราเลือก drop D ด้วยเหตุผลของเรื่องเสียง
ใช่ใช่
ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคเพราะเทคนิคเราควรจะฝึกจนเล่นได้นะครับ
ใช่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 เพราะว่าบางคนบอกเฮ้ย drop D ไปมันจะเล่นง่ายๆมันไม่ใช่มันผมว่ามันเหตุผลมันคือการที่เราได้
อย่าได้ยินเสียงนั้น
sound ได้ยินเสียงนั้นใช่
สุดท้ายครับถ้าใครอยากจะเริ่มศึกษา drop D มีศิลปินหรือเพลงไหนที่ drop D ที่ควร ไปลองฟังไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ยุค nu metal นะครับเปิดได้เกือบทุกวงเลย
อืม อ่า
limp bizkit paparoach เนี่ยใช่หมดแน่นอน Creed ก็มีความเป็น drop D นิดนึงครับแต่อาจจะมีจูนสายเหมือนที่อาจารย์พี่บอกก็จะแบบ
อ่า
C sharp C หรืออะไรของเขาบ้างแต่จริงๆแล้วมันก็คืออยู่ใน
อะไรของเขา
ฟอร์มของ drop D เนี่ยแหละ
ครับ
นั่นแหละครับ Mark Tremonti เนี่ยผมว่าน่าจะใช้เยอะมาก
ศิลปิน เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมไปคุยข้อมูลนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเขาคือคู่บนสามสายบนมันเป็น
ได้
drop D แต่ที่เหลือเหมือนเขาจูนเป็น open อะไรไม่รู้
ใช่แต่ที่เหลือเป็นอะไรไม่รู้เออเป็นอะไรไม่รู้มันใช่ก็มีวง Goo Goo Dolls ที่
ครับ
มีการแบบจูนสายอะไรเงี้ยสักอย่าง
ส่วน
วงซิลนี่ drop D มา30 ปีแล้ว
ใช่บางที Zeal เออจริงๆ Zeal ก็ drop D เออ
ว่าถ้าศิลปินไทยเนี่ยก็คือซิล
เออ Zeal drop D ชาร์จ
Big Clash ก็มีบางเพลง
แค่มีพวกไฟลักพวกอะไรสักอย่างเออ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปชวนพี่ๆคุยแล้วก็ Silly Fools Big Ass แต่
ใช
Big Ass เนี่ยอาจจะ
่
drop ลงไปต่ำกว่า D ด้วยซ้ำ
เป็น C
นะครับแล้วก็ Bra Branner ครับ ไปดูช่อง
<laughs>
Bra Branner ได้เลยนะครับใน YouTube มีช่อง
ขอบคุณครับ
Bra Branner อยู่แล้วมี guitar playthrough คือไปดูคลิปที่คุณกบเล่น
มีครับ
playthrough มันจุดประกายให้ผมรู้สึกว่าเอ้ย drop D มันมีอะไรมากกว่าที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆ
สักพักเดี๋ยวให้อาจารย์พีมาสอนผมต่อ
<laughs> ได้ครับโอเคครับขอบคุณคุณกบมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ